รีวิวชุดโต๊ะไม้ที่ยาวที่สุดในนราทองพลัสยาวถึง6 เมตร
แค่มองตาฉัน please don't walk away จะพาไป Milky Way ที่มีของ
ตอนนี้นะคะฟาดาก็อยู่ที่โรงงานนราทองพลัสนะคะ วันนี้ฟาดาจะพาทุกคนนะคะ ไปดูโต๊ะไม้ที่ยาวที่สุดในนราทองพลัสนะคะ นั่นก็คือโต๊ะไม้หลุมพอรุ่นนี้เลยนะคะ ทุกคนจะบอกว่ารุ่นนี้นะคะ มีความยาวโต๊ะนะคะถึง6 เมตรกันเลยทีเดียวนะคะ จะบอกว่าไม้หลุมพอรุ่นนี้นะคะ น้องนะคะไม่มีการต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าน้องนะคะเป็นไม้ชิ้นเดียวนะคะผ่าครึ่งซีกเอามาทำโต๊ะไม้หลุมพอรุ่นนี้เลยนะคะ จะบอกว่าน้องสวยมากๆนะคะ รุ่นนี้นะคะน้องจะมาพร้อมกับเก้าอี้ไม้จริงนะคะ พร้อมเบาะนุ่มๆนะคะ ทั้งหมด 9 ตัวใน 1 เซตนะคะ และก็ยังมีในส่วนของเก้าอี้ไม้ยาวนะคะ ซึ่งจะมีความยาวถึง2 เมตร 10กันเลยทีเดียวนะคะจำนวน 3 ชุดนั่นเอง และสำหรับโต๊ะไม้หลุมพอรุ่นนี้นะคะ ทุกคนจะบอกว่าน้องนะคะ เป็นขาสแตนเลสนะคะ ไม่เกิดสนิมอย่างแน่นอน แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานนะคะ ทนต่อรอยขีดข่วนด้วยค่ะและสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ โต๊ะไม้หลุมพอรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่นราทองโฮมเซ็นเตอร์นะคะ รับรองว่าได้ราคาโรงงานอย่างแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันที่นราทองนะคะ
จะไปด้วยกันไหมในโบกี้ประดับ first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะร้องลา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 